คือหนึ่งคือดูพิมพ์
ครับ อืม
พิมพ์ต้องตรง สองคือดูเนื้อ
ครับ
นะ สามคือดูธรรมชาติความเก่า
อันเนี้ย เรียกว่าหลอกกันไม่ได้
อืม
ทำปลอมก็ไม่ได้การที่จะทำให้ลักเนี่ย มีลักษณะแห้งร่อนแบบเนี้ย
อืมรันออกเป็นจุดๆอย่างเงี้ย
เนี่ย นะครับอย่างเงี้ยนะครับ แบบเนี้ยมันเกิดจากกาลเวลาเท่านั้น
แล้วก็อีกอย่างไม่มีใครเห็นว่าไม่มีใครเคยเห็นว่าหลวงพ่อปานเป็นแบบนี้
อืม
ถ้าดูพิมพ์ได้60
ครับ
ดูเนื้อได้20ดูธรรมชาติ20เป็นร้อยแล้ว
ครับ
จุดพิรุธก็คือว่าถ้าไม่มีจุดพิรุธก็แท้เกินร้อย
ครับสวัสดีครับผู้ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อครับวันนี้เป็น EP พิเศษนะครับเป็น รายการเปิดกรุพระพ่อตอนพิเศษตอนหลักพิจารณาพระหลวงพ่อปาน
อืมอืม
นะครับ พระหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นพระที่มีพิมพ์หลากหลายมากมายมีจำนวนเยอะมากๆนะครับมีพระเนี่ยแตกต่างกันไปทั้งเนื้อทั้งพิมพ์เนี่ยมีให้เราศึกษามากมายไปหมด
อืมอืม อืม
นะครับแต่วันนี้เป็นตอนพิเศษจะให้พ่อเนี่ยเอามาอธิบาย ว่าในพิมพ์ที่มีมากมายหลากหลายเนี่ยเราจะมีหลักพิจารณาอย่างไรในการแยกแยะพระแท้กับพระปลอมนะครับ
อืม
วันนี้พ่อก็จะมา อธิบายถ่ายทอดความรู้ให้พวกเรา เรื่องวิธีดูพระหลวงพ่อปาน
คือเริ่มต้นจากการจะพิจารณาว่าพระหรือพระปานเนี่ยแท้หรือพระปลอมเนี่ยนะ
ครับ
ขั้นแรกนะคนจะชี้ได้คนที่จะมาพิจารณาได้
ครับ
ต้องมีหลวงพ่อปาน ตัวอย่างต้องมีตัวอย่างอยู่เยอะพอสมควรที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าพระนี้แท้หรือไม่แท้
ครับ
ถ้าเกิดเรามีแค่องค์สององค์
อืม
แล้วก็บอกว่าพระที่ไม่เหมือนเราเป็นพระปลอม
ครับ
อันนี้ ไม่ได้ถือว่าไม่มีถ้าตามภาษาราชการว่าไม่มีฐานอำนาจ
อืม
ฐานอำนาจในการพิจารณาฐานอำนาจในการ
อืม
วินิจฉัย
ครับ
ว่าเป็นยังไง
อ่า
ใครจะเชื่อเราไหมหรือไม่เชื่อเนี่ยเขาต้องดูฐานอำนาจในที่นี้
เรียกว่าไม่มีฐานอำนาจ
ฐานอำนาจของเราคือมีพระ
ครับมีตัวอย่างที่เราได้ศึกษามามากมาย
เยอะ มีพระ แล้วก็ได้มาจากที่มาที่ชัดเจน
ครับ
นะ เราก็มั่นใจว่าพระของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นพระแท้
ครับ มาจากวัดบางนมโค
เราก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นตัวอย่างมาเป็น sample
ครับ ครับ
ถ้า sample เยอะ มันการพิจารณามันก็ มีความถูกต้องน่าเชื่อถือมากกว่าที่มีพระไม่กี่องค์
อืม ก็ใกล้เคียงความจริงมากกว่าที่จะมีน้อย อันนี้เป็นหลักเหตุผลทั่วไป
คราวนี้ การพิจารณาพระว่าแท้หรือไม่แท้เนี่ยก็ใช้หลักธรรมดาทั่วไปที่ใช้กันในการพิจารณาพระ
ครับ
คือหนึ่งคือดูพิมพ์
อืม
พิมพ์ต้องตรง สองคือดูเนื้อ
ครับ
นะ สามคือดูธรรมชาติความเก่า แต่คราวนี้เราจะขอเพิ่มอีกจุดหนึ่งคือว่าให้ดู
อืม
จุดพิรุธ
ครับ
จุดที่ไม่เป็นธรรมชาติหรือจุดที่ตั้งใจแต่งเติมเสริมแต่ง ให้ไม่ใช่พระที่ ทำมาจากวัดก็ได้จากวัดขึ้นมา
อืม
นะ คราวนี้อันแรกเนี่ยเราขอให้ดูพิมพ์ก่อน
ครับ
การดูพิมพ์นี่ก็ ที่ง่ายที่สุดก็คือว่าไปซื้อหนังสือ พระหลวงพ่อปานมา
อืม
แล้วก็มาเปิดดูเล่มต่างๆว่าเหมือนไหม
เล่มต่างๆครับ นี่ครับ
ถ้าพิมพ์ตรงเป๊ะชี้ตำหนิเป๊ะ
ก็จะมีหนังสือ
นั่นน่ะใช่ละเราก็มาดูเนื้อประกอบดูเลยว่า แต่สำคัญถ้าพิมพ์ตรงนี้จะแท้ พิมพ์ตรงจะแท้แต่ต้องตรงจริงๆนะไม่ใช่ว่าดูเข้าข้างตัวเอง
อืมครับแล้วในหนังสือหลวงพ่อปานที่นำมาเผยแพร่กันเนี่ยมีความน่าเชื่อถือได้เต็มที่ไหมครับ
เต็มที่
เต็มที่นะครับ
ที่ดูนะไม่มีพระปลอม
อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าเขาคือพระของพระปานเนี่ยมีจำนวนเยอะ
ครับ
คนที่ทำหนังสือเขาตั้งใจทำให้หาพระที่มากที่สุดมาลง
อันนี้คือประสบการณ์ของพ่อ
อันนี้เฉพาะหลวงพ่อปานใช่ไหมครับหรือว่าทุก
พระองค์พระปาน
เฉพาะหลวงพ่อปานนะครับเฉพาะหลวงพ่อปานคือด้วยประสบการณ์ของพ่อ
อืม อืม ใช่
ก็อยากจะ
อืม
อธิบายว่า เริ่มต้นเนี่ยให้ไปดูในหนังสือ
อืม
เพราะหนังสือที่เขาเอามาให้ความรู้เรื่องพระหลวงพ่อปานเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพระจริง
พระจริงใช่
เป็นพระจริงนะครับ
พระจริง
เพราะฉะนั้นนะดูเทียบกับในหนังสือได้อันนี้เป็นข้อแรก
อืม อืม
อันนี้แต่ว่าไม่ใช่ทุกองค์นะ
ไม่ใช่พระทุกหลวงพ่อนะอันนี้เฉพาะพระหลวงพ่อปาน
ไม่ใช่ อืม
นะครับเพราะคนทำหนังสือเนี่ยเขาตั้งใจให้ความรู้จริง
คราวนี้ถ้าพระของเราเนี่ย ไม่ตรงในหนังสือ
ครับ
ก็อย่าเพิ่งทิ้ง
อืมครับ
เพราะว่าหนังสือนี่ก็อาจจะมาแค่1 ใน 10ของพระแท้ทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหมเราก็มาดูอย่างอื่น การดูพิมพ์ก็พิจารณาเส้นสายลายพิมพ์
อืม
ว่ามีศิลปะ ถูกต้องไหมศิลปะที่งดงามไหม นะ
อืม
คนออกแบบเนี่ย
ครับเดี๋ยวยกมาให้ดูสักองค์หนึ่งนะครับ
ยก เนี่ย
เท่าที่ดูนี้เป็น พระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมาน
พิมพ์ขี่หนุมาน
นี่นะครับ
ดูการออกแบบการเส้นสายลายพิมพ์เนี่ย จะงดงามมีศิลปะนะ ตรงปลายมือปลายนิ้วเนี่ยจะแหลมคม นะ ก็เราก็ให้เปรียบเทียบกับพระที่ถอดพิมพ์ พระที่ถอดพิมพ์เนี่ยตรงเส้น ปลายนิ้วปลายมือเนี่ยมันจะไม่แหลม
ครับ
เพราะจะไม่ติด
อืม
จะไม่ติดจะไม่แหลม หรือพระที่แกะ
ทีนี้เรามาให้ดูหลายๆองค์เทียบกันเลยนะครับ
ใช่ พระที่แกะไม่พิมพ์ใหม่เส้นก็จะแข็ง
อืม
อันนั้นนะคือให้ดูศิลปะของพิมพ์เป็นสำคัญ
อืม
ครับ
นะ
ก็จะมีความอ่อนช้อยงดงาม
มีความอ่อนช้อยงดงามมีศิลปะ
คือศิลปะโบราณเนี่ย
มีความโค้งมน
สไตล์การเขียนเนี่ยเขาใช้สไตล์ภูกันเขียนเนาะ
อืม
มันจะมีความโค้ง มีความอะไรเงี้ยเราลองไปสังเกตลายไทยดูก็ได้ความโค้งความมนอะไรพวกเนี้ยเออมันจะเป็นสไตล์นั้น
อ่า
อืม
นะครับพอดูใกล้ๆเนี่ยถึงแม้จะพิมพ์เล็กนะครับแต่ก็มีดีเทลมีรายละเอียดครบถ้วนนะครับ
อืม
อืม คือศิลปะยุคใหม่ครับพอมันเริ่ม
นี่
มีงานฝรั่งอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะมีความแข็งเพิ่มขึ้น
ครับ
คราวนี้ต่อไปก็คือว่า พิมพ์เนี่ยให้ความสำคัญของพิมพ์เนี่ย ประมาณสัก 60%
เออ
นะ ที่เหลือก็เป็นเนื้อ สัก
อืม
20
ครับ
ธรรมชาติความเก่าสัก20
ครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยดูพิมพ์ก่อน
ดูพิมพ์
พิมพ์เนี่ยมีความสำคัญประมาณ 60% วิธีการดูพิมพ์ก็สามารถจะไปเปิดหนังสือหลวงพ่อปานเทียบได้
อืม อืม ใช่
นะครับคือการดูพิมพ์
เดี๋ยวให้สังเกตศิลปะ
ครับ
ว่าศิลปะงดงามอ่อนช้อย การออกแบบ แข็งไหมอะไรไหม
เนี่ยนะครับก็จะนุ่มนวลอ่อนช้อยแบบนี้นะครับ
อืม
อันแรกเนี่ยดูพิมพ์ก่อน
อืม
แล้วต่อมาหลังจากพิมพ์ก็มาดูเนื้อ
ต่อไปก็ ดูเนื้อดูเนื้อ ดูเนื้อนี่ ก็รวมถึงเนื้อของพระปานเนี่ยมันมีหลายอย่าง
ครับ
ที่เนื้อแน่นเนื้อฟ้าม
เนี่ยมีเยอะนะครับ
เนื้อสีแดงเนื้อสีดำสารพัด คราวนี้การดูเนี่ยขอให้ดูที่ต้องให้เข้าใจว่า ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อปานเนี่ยมีเนื้อแบบเดียวกันหมด การที่มีเนื้อแน่น เนื้อแน่นเนื้อหนักเนี่ยต้องเข้าใจว่า ตอนที่ทำพระเนี่ยนะตอนที่ทำพระเนี่ยท่านมีน้ำอยู่น้อย
ครับ
นะ เนื้อมันก็จะแน่นเนื้อไม่มีน้ำตอน
อืม
กดพิมพ์ไป มันก็จะ หมายความว่า เนื้อ ก็เนื้อเน็ตมีน้ำอยู่น้อย
อืม
คราวนี้พอทิ้งไว้น้ำก็ที่มีอยู่น้อยก็เหยไปได้มากก็เหยไปเหลือแต่เนื้อ แต่ถ้า เนื้อที่มีน้ำอยู่เยอะ ไม่หมาดๆนะไม่หมายถึงว่ามีน้ำผสมอยู่เยอะเนี่ยกดพิมพ์ลงไป สวยจริงแต่พอนานๆไปน้ำก็เหยออกก็จะมีน้ำหนักสิก็จะมีน้ำหนักเบา
อืม
เนี่ยอันนี้คือว่า เป็นไปได้ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับดินอย่างเดียว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดินว่าดินกำแพงเพชรดินสุพรรณดินท้องนาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อืม
ขึ้นอยู่กับน้ำ
ปริมาตรน้ำที่ใส่ลงไปด้วย
ใช่น้ำ
ก็มีผลต่อพิมพ์มีผลต่อเนื้อพระ
มีผลต่อเนื้อพระ
อืม
เพราะดินมันก็คล้ายๆกันเนี่ย
อืม
ดินก็ดินหลวงพ่อปานที่ใช้นี่เป็นดินสองอย่างคือเป็นดินท้องนา
อืม
มีสีดำก็มีสีแดงก็มีอันนี้เนื้อ
อืม
อืมอันนี้ดินสีดำเดี๋ยวเอามา
อืม
แล้ว
ให้ดูกัน
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงครับแล้วอย่างในกรณีพระถ้ำเสือที่เป็นเนื้อดินเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่พ่อมีเยอะมากอะไรเงี้ย นั่นก็สีค่อนข้างใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ หรือเพราะว่าผ่านเวลามานาน
ใช่ คือสังเกตอย่างนี้คือดินเนี่ยที่ว่ามีสีดำสีแดงเนี่ยก็เพราะว่า มีแร่ธาตุในดิน
อืม
ถ้าแร่ธาตุที่เป็นเหล็ก ถูกความร้อนกลายเป็นเหล็กออกไซด์
อืม
ก็จะกลายเป็นเหมือนอิฐสีอิฐนั่นคือมีเหล็กผสมอยู่
อืม
แต่ถ้ามีแมงกานีสคือมีสารอื่นมีพวก วัสดุพืชพวกพืชซากสัตว์อะไรพวกฮิวมัสพวกนี้นะ
อืม
ก็จะเป็นสีดำ
อืม
คือ
อืม
มีบางคนเข้าใจผิดว่า
อย่างกรณีเนี้ยเป็นเนื้อดินสีดำ
อืม
สีดำ
มีการเผาไหม้
มีการเผาไหม้ในดินเก่า
อืม
อยู่แล้ว
แต่ถ้ามีจำนวนเหล็กเยอะก็จะออกเป็นสีแบบคล้ายๆสีเผา
เดี๋ยวก็ดินเนี่ย ดิน สีแดง สีเผา
อืม เป็นไปได้หมด
ซึ่งคนมักจะเข้าใจผิดว่า ถ้าเป็นสีแดง เนี่ยเพราะถูกความร้อนมาก
อืม
สีดำไม่ถูกความร้อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่จริงไม่ใช่ขึ้นอยู่กับมวลสาร
อืมที่อยู่กับดิน
ที่อยู่ในดินนั้น แร่ธาตุที่อยู่ในดินนั้น
อืม
มีทองแดงอยู่ในดินก็ออกสีเขียว
อืม
มีแมงกานีสก็ออกสีดำ
อืม
มี Fe หรือมีเหล็กก็ออกสีแดง
อืม
เป็นอย่างนั้นแต่ดินทั่วไปเนี่ย มีเหล็กอยู่
อืม
มีเหล็กผสมอยู่พอเผาปุ๊บก็เป็นสีแดงกันหมด เราเลยเข้าใจคิดว่า
อืมคือสีแดงเนี่ยคือสีเหล็กนั่นแหละ
สีเหล็กไม่ใช่สีเผา
อ่าเป็นสีเหล็ก
เข้าใจผิดว่าสีเหล็กไอ้สี อิฐเผานี่
อืม
เพราะว่าเผา
อืม
แต่จริงเพราะมีเหล็ก
อ๋อ ครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
ผมสงสัยนิดนึงคือดินทั่วไปอะครับเขาโดนน้ำโดนอะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่พระนะครับที่เป็นเนื้อดินธรรมดาเขาก็เป็นเนื้อดินของเขาอยู่ไง
อืม อืม
ทำไมพอมาเป็นองค์พระแล้วถึงเป็น คงรูปมีความแข็งได้ครับ
ก็ไม่มีน้ำไง น้ำมันหมด
อืมอืมอืม
น้ำก็เหยออกหมดแล้ว
แต่ว่าดินที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยคือมีน้ำอยู่
มีน้ำใช่มีน้ำ
อ่า เข้าใจละอืม
มีน้ำ
อืม
ครับอ่ะต่อไปครับ
ต่อไปก็ดูธรรมชาติความเก่านะ
อืม
ดูพิมพ์ดูเนื้อดูธรรมชาติความเก่า ว่าพระที่อายุตอนนี้ของพ่อปานนี่100 ปีละ
อืม
ธรรมชาติความเก่าอย่างเดียวที่สามารถจะพิสูจน์ได้ก็คือว่าน้ำระเหยออกหมดหรือยัง
อืม
เพราะน้ำในดินเนี่ยมันมีสองระดับ
อืม
ระดับแรกคือน้ำที่อยู่ในช่องว่างของมวลสาร
อืม
อีกระดับหนึ่งก็คือน้ำที่ล้อมรอบของโมเลกุล
อืม
มันจะมีอีกอันหนึ่ง
อืม
สองระดับ ถ้าน้ำที่อยู่ในช่องว่างของมวลสารเนี่ย เรามาเผาให้ความร้อนน้ำมันจะระเหยขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
แต่น้ำที่อยู่เป็นฟิล์มที่คุมโมเลกุลอยู่เนี่ย
อืม
ใช้เวลามาก
อืม
ถ้าออกแล้วเข้าไม่ได้ หมายถึงว่าถ้ามันจะค่อยๆออกใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปีถึงจะระเหยออกหมด
อืม
แต่ถ้าระเหยออกหมดแล้วก็เข้าไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพระเก่ากับพระใหม่นี่แยกกันตรงนี้
อืม
คือน้ำที่อยู่ในช่องโมเลกุลในช่องของมวลสาร เนี่ยสามารถจะเผา
อืม
แล้วก็ออกไปได้
คือมวลสารเนี่ยมันเป็น ชิ้นใหญ่ของโมเลกุลนะ
เป็น
เปรียบเทียบง่ายๆคือโมเลกุลมัน
มันมีช่องว่างอยู่
จะมีความเล็กกว่า
เอกกว่า
สิ่งที่เรียกว่ากลายเป็นมวลสารละ
อืม
เออมวลสารนี่ก็คือแมงกานีสเหล็กอะไรพวกนี้ใช่ไหมพ่อเออ
อืมอืม ไม่พูดถึงเนื้อพระทั้งหมดเนี่ยนะมันในเนื้อดินเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่
อืมอืม อืม อ่าแน่นอน
ในดิน อันนี้อันหนึ่ง เรียกว่าวอยอะไรเนี่ยดิน
อืม
คราวนี้ ในโมเลกุลของดินเนี่ย
อืม
มันจะมีฟิล์ม
อืม
เคลือบอยู่
อืม
อันนี้มีน้ำอยู่ คราวนี้น้ำที่เป็นเคลือบฟิล์มไอ้เป็นฟิล์มเคลือบโมเลกุลเนี่ยมันจะเข้ายากออกยาก
อืม อืม
ถ้าออกแล้วไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้
อืม
แต่น้ำที่อยู่ในช่องว่างของมวลสารเนี่ย
อืม
อันนี้เข้าออกได้ตามสบาย
อันนี้ก็เป็นวิสาลึกๆละ
ไปแช่น้ำปุ๊บน้ำก็เข้าไป
อืม
พอไปเผาหรือไปสะบัดออกน้ำก็ออกแค่นี้
อืมอืมอืม
แต่น้ำที่อยู่ใน
โมเลกุลเนี่ย
โมเลกุลเนี่ยที่เคลือบอยู่บนโมเลกุลเนี่ยออกไม่ได้ ถ้าออกไปแล้วก็ออกเลย
เพราะมันเป็นชั้นลึกมากแล้วอืม
อืม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าการถ่ายภาพเนี่ยนะ ถ่ายภาพเนื้อพระเนี่ยนะ ถ้าพระที่เก่าจริงนะ จะใส ภาพนี้มันเพราะว่าไม่มีน้ำอยู่แล้วในนั้น
อืม อืมเป็นเนื้อ
มันจะไม่ มันจะโปร่งแสง
อืม
มันจะดูเหมือนมีออร่ามีอะไร
อืม
เราจะสังเกตว่าพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆเนี่ยถ้าถ่ายรูปว่าจะสวยเปล่งปลั่ง
อืมเพราะโมเลกุลน้ำเพราะน้ำที่เป็นฟิล์มบางๆเคลือบโมเลกุลอยู่มันหายไปหมดแล้ว
มันหมด แล้ว
อืม แล้วมันก็กลับเข้ามาในฟิล์มตรงนั้นไม่ได้ด้วยอะไร ความโปร่งแสงมันก็เลยเกิดขึ้นอันนั้นคือฝนใช่ไหมครับ
นี่เป็นจุดที่ดูเนื้อแล้วใช่ไหมแล้วคนนี้ดูธรรมชาติความเก่า
อันนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์นะพ่อดูเนี่ย
20%
20%เท่านั้นเนาะ
พิมพ์นี้
ถึงจะดูมีหลักการมากมายแต่ว่าพ่อให้แค่20%
พิมพ์ไปแล้ว เพราะเราไม่รู้ว่าดินนี่เอามาจากไหนบ้าง
อืมอืม
มันหาไม่
ครับ
เข้ามาเราไม่ทราบ
คือพิมพ์เนี่ย60
ฟิล์ม 60
อืม
แล้วก็มาเนื้อ20
อืม
เนี่ยก็มา80ละ
อืม
80 แล้วก็
แล้วก็มาธรรมชาติความเก่า
ครับ
ธรรมชาติความเก่าก็ตามที่ว่าเนี้ย
ครับสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับธรรมชาติความเก่า
ดูไม่ความเก่า ก็ 20 ก็ 20 พอ
20 ก็รวมเป็น100
อืม ถ้าหา
ไป 90เองไม่ใช่เหรอ
เป็นร้อยละ
เออเพราะอันนั้นตอนแรก60ก่อนเนาะโอเค
100ละ 60
60
ครับ
แล้วคนนี้ ธรรมชาติความเก่าอีกอันนึงคือว่ารัก
ครับ
ถ้าเห็น
อืม
รักของพ่อปาน รักนี่มันนานๆเข้าน้ำที่อยู่ในรักมันไหลออก
อืม
ครับ
ตรงนี้สามารถดูได้เก่าหรือใหม่
ลักเนี่ยจะเป็นหลักอยู่ในธรรมชาติความเก่าเพราะว่าลักเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถอธิบายได้เลยความเก่า
อืม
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 นี่ครับอย่างองค์เนี้ยที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยอันเนี้ยลัก
อืม
เนี่ยลักนะครับ เราดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นว่าลักเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยลักเนี่ยเป็นน้ำ
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอผ่านการเวลาไปนานๆเนี่ย ลักก็จะค่อยๆระเหย
อืม
จนกลายเป็นคราบแห้งๆร่อนๆแบบนี้
อืม
นะครับอันเนี้ย ก็เป็นหลักในการพิจารณาได้เลยคือถ้าเกิดว่าพระองค์ไหนที่ลงรักเราสามารถดูที่รักก่อนได้เลย
อืม อืม
นะครับเพราะว่าถ้ามาส่องดูนะครับ นะครับอันเนี้ย เรียกว่าหลอกกันไม่ได้
อืม
ทำปลอมก็ไม่ได้การที่จะทำให้รักเนี่ย มีลักษณะแห้งร่อนแบบเนี้ย
อืมรันออกเป็นจุดๆอย่างนี้นะ
เนี่ย นะครับอย่างเงี้ยนะครับ แบบเนี้ยมันเกิดจากการเวลาเท่านั้นถึงจะเกิดเป็นแบบนี้ สมมติว่าบางคนที่เขาทำการปลอมพระเนี่ย เขาอยากจะทำรักปลอมขึ้นมาเงี้ยนะเขาอยากจะให้มันแห้งร่อนแบบเนี้ยนะเขาต้องไปเร่ง
อืม
โดยการที่ว่าไปเผามั่ง
ไปเผาอ๋อ
อืม
ไปอบบ้างให้มันเร่งอ่ะแต่ทีเนี้ยวิธีการอย่างนั้นอ่ะมันเป็นการที่ว่าเร่งกระบวนการ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักเนี่ยมันจะไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้
อืม อืม
ลักมันจะล่อนเป็นหย่อมหย่อม
ยอม
เป็นหย่อมหย่อมแล้วจะดูได้
เป็นพองขึ้นมา
อืม
มันจะไม่ได้เป็นแบบอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นด้วยกาลเวลา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นลักที่เป็นหย่อมหย่อมเป็นวงวงแบบนั้นอ่ะ เราก็จะพิจารณาดูได้
นี้อีกอันหนึ่งนะพิเศษสำหรับพระหลวงพ่อปานเนี่ย ที่มีปัดทอง
อืม
จุดนี้เป็นจุดตายที่สุดเลย เพราะว่าไม่มีใครทำแบบนี้ไม่มีพระอื่น พระปลอมไม่ได้ทำแบบนี้ ถ้าเห็นเป็นพระที่ปัดทองเนี่ย
ครับ มีปัดทอง เดี๋ยวเรา
เป็นทองไปจุดๆเนี่ย
ให้ดูนะครับองค์นี้องค์นี้
อืม
องค์นี้นะครับมีปัดทองนะครับ
อืม
ปัดทองเรามาพิจารณาดูนะครับ เวลาที่ไปส่องขึ้นกล้องแล้วเนี่ย
มันเป็นจุดตายไงเพราะ
ก็จุดตายว่าไม่มีของปลอมทำไม่ได้
ทำไมครับ
ก็จะไม่แบบนี้ไงของปลอมก็เหมือน ก็รักก็จะ อะไรรักก็จะกลายเป็นรักใหม่นะเมื่อเหยไม่ออก
อืม อืมอืมแล้วทอง
นะยังไม่ออก ทองก็ ไม่มีใครทำ
อืม
ไม่มีใครทำแบบนี้
วิธีปัดทองแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีใครทำ
อืม
อืม
นะครับ
แล้วก็อีกอย่างไม่มีใครเห็นว่าไม่มีใครเคยเห็นว่าหลวงพ่อปานเป็นแบบนี้ จะทำปลอมไม่ได้ปลอมไปตรงไหน
เพราะฉะนั้นนะเหตุผลก็คือเขาจะทำปลอมทำไมล่ะ
อืม
คือทองเนี่ย
ปลอมเนี่ยก็เพื่อที่จะ มาให้มันตรงกับพิมพ์ที่เขาเล่นกันแพงๆ
มันแทรกเข้าไปในเนื้อรักไหมครับพ่อ
อืม เนี่ยแซ่
เออ
แซ่
ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำปลอมยากเหมือนกัน
นะครับ
ใช่ไม่ได้ปิดทองแทรกก็เป็นเนื้อรัก
อืม
ครับ
เพราะตอนที่ปัดทองรักก็ยังไม่
แล้วรักก็มีธรรมชาติความเก่าของมันด้วย
แห้ง ใช่
อืม
นี่แล้วก็พระหลวงพ่อปานบางองค์ก็จะมีทองด้วย
อืม
นะครับ
ครับก็
คราวนี้ก็สุดท้ายก็จุดพิรุธเราดูในองค์รวมของพระปานเนี่ยดูซิว่าเอ๊ะ มันน่าจะเก่าไหมใหม่ไหมลองดูใช้ ต้องใช้ความชำนาญนะต้องใช้ความประสบการณ์ดูว่าอย่างเงี้ยพักดูมัน
อืม
เห็นปุ๊บเฮ้ยมันแท้นี่หว่าอะไรว่าอย่างเงี้ยมันจะเกิด
อืม
ภาพนั้นขึ้นมาทันที
เรียกว่าจุดพิรุธ
แล้วก็มองหาจุดพิรุธเลย
เกิดพิรุธ
มองหาจุดพิรุธว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรแบบนี้เรียกว่าจุดพิรุธนะครับ
อืม อืม
อันนี้รวมอยู่ในเปอร์เซ็นต์ไม่รวม
ไม่เป็นเกินร้อย
อันนี้นอกเหนือ
เอออันนี้นอกเหนือ
อันนี้แถมให้ก็คือ
อันนี้แถม
แท้เกินร้อย
สรุปตั้งแต่แรกนะครับวิธีพิจารณาพระหลวงพ่อปานนะ 60% พ่อให้น้ำหนักไปที่การดูพิมพ์
ให้ พิมพ์
อันแรกดูพิมพ์ดูศิลปะ
อืม
นะครับอันที่สองต่อมาก็คือดูเนื้อ
ตัวเนื้อ
นะครับแล้วก็ดูเนื้อใน 20%
อืม
นะครับ ก็60บวก20ก็เป็น80ละ
อืม
แล้วก็ธรรมชาติความเก่าอีก
อืมอืม
20รวมกันเป็น100แล้วนะครับ
อืม
คือไล่ตั้งแต่แรกครับดูพิมพ์
อืม อืม
ดูเนื้อธรรมชาติความเก่านะ3ข้อนี้นะครับแล้วข้อที่แถมให้อีกพิเศษก็คือว่าดูจุดพิรุธ
อืม อืม
อืม
เราก็ต้องใช้ประสบการณ์ อันนี้ก็แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถ้าดูพิมพ์ได้60
ครับ
ดูเนื้อได้20ดูธรรมชาติ20เป็นร้อยแล้ว
ครับ
อืม
จุดพิรุธก็คือว่าถ้าไม่มีจุดพิรุธก็แท้เกินร้อย
อืม
ครับ
แท้เกินร้อย
ครับผม
อืม
จะเห็นได้ว่าหลักการของการดูเนื้อเนี่ยเยอะแยะมากมายเป็นหลักวิทยาศาสตร์มากเลย
อันนี้
อืม
คนก็จะใช้หลักการดูเนื้อเนี่ยเป็นหลักมากเลยยุคนี้ครับคือใช้สองกล้อง
บางคนเนี่ยเขาก็ข้ามพิมพ์ไปเลย
อืม
แต่เนื้อเราหาจุดตายไม่ได้ไงมันมีหลายเนื้อมีเป็
อันเนี้ยเราเข้าใจครับนะครับเป็นสิ่งที่เขาจะสามารถพิสูจน์ความเป็น
อืม
น
แท้ได้
infinity อย่าง
ครับ
อืม
แต่พิมพ์เนี่ยมันพระมันต้องเกิดจากแม่พิมพ
ครับพิมพ์เนี่ยน่าสำคัญก์ว่า
องค์เดียวกัน
อืมครับผม
ครับ นะครับโอเควันนี้เราก็พอสมควรครับเป็นหลักพิจารณาพระหลวงพ่อปาน
อืม
นะครับ
โอเค
ครับวันนี้ครับขอลาทุกท่านไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ให้พ่อเนี่ยถ่ายทอดเก็บความรู้ให้เรา พิจารณากันต่อไปอีกเรื่อยๆ
อืม
ครับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณครับ
สวัสดีครับ